สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามาอัปเดต ซี บี หกห้าศูนย์ F ที่มีอยู่ในร้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะแนะนำรายละเอียดแต่ละคันกันนะครับผมเดี๋ยวโดยช่างฟุกนะครับ
อ๋อสวัสดีครับผม อ่า วันนี้นะครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับ พามาอัปเดตนะครับ อ่า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ ตระกูลตัว F ในร้าน แล้วก็เข้าใหม่นะครับผม อ่ะ เรามาไล่กันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็น Limited Edition นะครับผม
Limited
เอาลอง
ใช่
ครับ Limited Edition นะครับ พุงแดงนะครับ อ่า อันนี้ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่า แต่เราจะเริ่มฉับไว้หนึ่งเพราะ
ก็
ฟ้าจะมืดแล้วนะครับผม
อากาศหนาวฟ้ามืดไว
ใช่ครับผมมา อันนี้นะครับก็มีชิวหน้าแต่งนะครับผม อ่าแคทมานะครับ
นะ คร่าวๆแล้วกันเรามีคลิปรีวิวเต็มให้อยู่แล้วใช่ครับ
ใช่ครับผมถ้าอยากเฉพาะคันไหน สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งมาให้ท่านในแชทเลยนะครับผม อ่าคันนี้ครับได้ท่อผ่ามาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบบว่ารถเดิมๆนะครับ เสียงไม่ดังมากนะครับผมเหมาะมากเลยอ่ะ คันต่อไป ไปคันต่อไปคันนู้นเลยชิว
ฟังเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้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 อ่ะ
ขอรอบตัดหน่อย
ลูกค้าเรียกร้องรอบตัดกันมาหลายคนมากครับเดี๋ยวจัดให้ เสียงเงียบๆแล้ว
เสียงเงียบๆของท่อผ่า
มา
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมา
ออกมา เดี๋ยวจ่ามาเดี๋ยวจ่ามาคันต่อมานะครับคันนี้นะครับผมเป็น
<laughs>
ซี บี อาร์ ไอ ซี บี หกห้าศูนย์ F R ไง
ใช่ อาไม่มีดิ
นะครับ จะเป็นอีกโฉมหนึ่งอ่ะเราจะให้เทียบกันเลยนะครับแตกต่างกันเลยนะครับผม
โอ้
อันนี้จะเป็นเจน ใหม่
L แอล อี ดี เนาะไฟหน้าใช่
เป็นแอล อี ดี แล้วอ่าเรามาเปิดดูดีกว่าอ่าไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผม อ่า อ่าคันนี้นะครับก็จะมี ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับผมแล้วก็
กระจกไฟแฮนด์
กระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับ
ก็
ส่วนท่อนั้นรับประกันได้เลยว่าเร้าใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับผมครับแล้วก็นี่ครับ การดีดแต่งนะครับผมของรีออน คันนี้เรามีคลิปเต็มแล้วใน YouTube
แล้วก็มีท้ายสั้นมาให้ด้วยเนาะ
อย่าลืมไปดูกันได้ เออไทยขึ้น
ลืมไปได้ไงของแต่งของแต่ง
พับเก็บได้นะครับ
ได้ครับผมเบาะด้วยนิ่มๆบอกเลย
ใช่แล้วเบาะจากสำนักเรียบลาย อ่ะ รอบตัดสักนิดหนึ่งมา
บอกเลยสะใจวัยรุ่นหลายคนแน่
อ่าคันต่อไปก็จะสะใจเช่นเดียวกันนะครับมา ลูกค้าเรียกร้องก็ต้องสนองหน่อย ท่านตรงไหนเราสนอง
สนองเยอะไปเดี๋ยวหมวกทองมาจ่อข้างๆงานเข้าเลย
สวัสดีครับจ่า มาอ่านะครับต่อไปก็จะเป็นโฉม แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมแต่คันนี้ จะได้ในตัวท่อเดิมๆเงียบๆเลยทีเดียวเชียวนะครับคันนี้คงไม่ต้องสตาร์ทมั้งก็รู้อยู่แล้วมันเงียบอ่ะ
อยากฟังเสียงท่อเดิมตัดอะ
เงียบวะ
เพราะนั้นท่อผ่าไงยังไม่มีท่อเดิม
อ่า อันนี้ก็จะมีของแต่งนะครับผมเป็นกระจกไฟแฮนด์แต่งและเกียร์พาวเวอร์นะครับท้ายสั้นแต่งนะครับผม อ่ะกลับมาน้ำมีไหม
กลับมาน้ำไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอเดี๋ยวไปซื้อใส่เอาเองแล้วกันนะลูกค้า
ใช่
มา อยากได้รอบตัดเดี๋ยวก็จะจัดให้ คอกูจะพังจริงๆตะโกนแข่งกับรถข้างหลังนี่แหละ
<laughs>
ไปดีกว่ามาต่อต่อ นะครับ ต่อมาก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับคันนี้ก็ จะเงาเงาหน่อยเพราะเป็นสีเทานะครับสีสันเงาเงากันเลยเดียวมา
ใช่ เป็นรถออกแนวเดิมๆอ่า
ครับตรงเดิมๆแต่ท่อไม่เดิม
ท้ายไม่เดิมครับ
ท้ายไม่เดิมครับ
ได้ท้ายสั้นมา
ท้ายสั้นแต่งนะครับผมส่วนท่อนั้นเป็นฟู
ครับผม พีอาร์ ทู
ใช่ครับเป็น พี อาร์ ทู full system ตั้งแต่ header ลงมาเลยอ่ะผม
จัดเต็มมากคันนี้ท่อ
ใช่แล้วนะครับผม อ่ะ ไหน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 แล้วมาฟังเสียงท่อ full system กันหน่อยดีกว่า อ่าเสียงแบบพร้อมใจนะฮะมามาต่อต่อนะ
เสียงดูดันมากเลย
ฮะ
เสียงดูดันมาก
ใช่ อ่าครับโอเคพอตอนนี้ต่อไปครับเป็นคันสุดท้ายนะครับผมแต่หล่อที่สุด จริงๆหล่อสุดจริงๆนะครับดูสี่ล้อสิ อาลาบตาวัยรุ่นสุขใจนะครับผม ท่อนะครับผม Excalibur ท่อศักดิ์สิทธิ์ ขยี้ทำไมไม่เข้าใจ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของ แอล อี ดี นะครับผมมีสปอตไลท์มาให้แล้วนะอ่ะ โอ้โหเหี้ย หมดปัญหาการแช่ขวาเมื่อคุณมีสปอตไลท์นะครับผม มาวัยรุ่นมามาฟังเสียงกันดีกว่าท่อศักดิ์สิทธิ์ Excalibur เออลืมไปมีแคทมีกระล้ม
ใช่
อ่าเสียงอย่างโหด ท้ายสั้นมีมาให้แล้วนะวัยรุ่นพร้อม ไฟเลี้ยวแต่งนะ อ่าวันนี้มาอัปเดตกันแบบรัวๆของแต่งอันนี้ก็ อ่า
กันรอยถัง
กันลอยกันลื่นกันลื่น
กันลื่นกันลื่นใช่กันลื่น
ไม่รู้จะลื่นยังไงวะ มา
อยากเห็นไฟเลี้ยวคันเนี้ย
ก็ อ่าไฟเลี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ย
เปิดให้ดูหน่อยดิสว่างไหม
นี่ไงเห็นไหม
ไม่เอาเปิดดิ
อ่าฝ่าปากไปเลย
โอ้ย
สว่างไหมวัยรุ่น
นี่ฟ้ายังไม่มืดเลยเนี่ย
อ่ามาเดี๋ยวเรามาเบิ้ลกันหน่อยดีกว่ามา เสียงไม่ได้บังตามมากเนาะเสียงแบบซอฟต์ๆนะ
ใช่ครับผม
อ่า ถ้าสนใจรายละเอียด อ่า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับหรือตระกูล F ทั้งหลายของร้านเรานะครับอ่ากล้องเรนเดอร์ไปหน่อยเลย นะครับผมถ้าสนใจคันไหนนะวัยรุ่น ทักมาได้เลยนะครับผมใน inbox ของร้านนะครับเพจร้าน Terbikeshop นะครับผม อ่าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยแอดมินพร้อมขายมากจริงอยากขาย ใครก็ได้มาซื้อดี
แอด แอดมินอยากขายมากเลยนะครับผม เพราะว่า แนบเหงา
เหงาฮะ เหงาครับกลัวไม่ได้คุยกับลูกค้าคิดถึงลูกค้า ตอนนี้ร้านก็กำลังรับสมัครนะครับ ลูกค้าจำนวนมากเลย หลายอัตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นเด็กเล็กเด็กแดงอายุเจ็ดสิบปีบวกก็มาซื้อกันได้นะครับ
ลองมาเข้ามาสอบถามกันได้ครับ
อ่าใช่ครับผม
พร้อมให้คำแนะนำครับผม
อ่า ถ้าสนใจรถนะครับ ก็โทรเข้ามาสายตรงได้เลยนะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม แล้วก็ กดหัวใจรัวๆให้กับ TikTok ของร้านเรากันด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิป การ present เจ้าตระกูล F ทั้งหลายไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ